สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ป๋าต่อไร้พ่ายนะครับเข้าสู่หมวดวิเคราะห์วิจารณ์เจาะลึกจบตรงนี้กับป๋าต่อไร้พ่ายนะครับสวัสดีวันที่สิบสามครับ ช่วงหนึ่งนาทีพญาต่อครับวันนี้เก็บมาฝากเป็นรายการเช้าเลยนะครับวันนี้ นะครับในฟุตบอลรายการใหญ่ครับ นะครับก็คือโคปาลิเบอร์ตาเดเลสนะครับเกมนี้จะเป็นเกมที่ห้า นะครับ ลีกจากบราซิลครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับลีกทางด้านโคลอมเบีย นะครับฟอร์ตาเลซ่าครับ วันนี้จะเป็นเกมเล่นในบ้านเจอกับทางด้านนะครับแอตเลติโกบูคารามังกา นะครับเกมที่แล้วครับเล่นในแอตเลติโกคารามังกาครับตัวแทนจากโคลอมเบียเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง อันนี้จะเป็นเกมที่สองครับ นะครับเรามาดูแต้มนิดนึงครับในกลุ่มนะครับในโถนี้ครับมีลาซิ่งคับครับมีฟอร์ตาเลซ่า มีแอตเลติโกคารามังกาแล้วก็โคโลคาโล จ่าฝูงครับผลงานสี่เกมที่ผ่านไปนะครับยังเป็นลาซิ่งคับครับมีเจ็ดแต้มตามมาด้วยนะครับฟอร์ตาเลซ่ามีเจ็ดแต้มเท่ากันแต่ว่าลาซิ่งคับครับมีผลต่างประตู ดีกว่าก็เลยขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับที่หนึ่งที่สองจะเข้ารอบต่อไป นะครับฟอร์ตาเลซ่าครับเกมล่าสุดครับนี่ครับเล่นในฟุตบอล โคปาลิเบอร์ตาเดเลสนะครับก็เอาชนะ นะครับโคโลคาโลไป สี่ศูนย์ ส่วนแอตเลติโกคารามังกาครับแพ้คาบ้านเลยให้กับลาซิ่งขับ สี่ศูนย์ เหมือนกันฟอร์มนี่ ล่าสุดนี่คนละเรื่องเลยนะครับแล้วก็เกมแรกครับ เล่นในนะครับแอตเลติโกคารามังกาครับเป็นทางด้านฟอร์ตาเลซ่าครับยันเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ โจทย์ครับวันนี้ครับเขามองว่านะครับลีกจากบราซิลนะครับฟอร์ตาเลซ่า นะครับมีดีกว่านะครับแอตเลติโกนะครับบูคารามังกาอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัม นี่เป็นเกมที่สองนะครับเกมแรกเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ผมว่าหนึ่งประตูนะครับมีแน่ครับสำหรับนะครับฟอร์ตาเลซ่าลีกจากบราซิลซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็ นะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางในลีกบราซิลแต่วันนี้ครับมาเล่นในฟุตบอลนะครับในรายการใหญ่นะครับในอเมริกาใต้ก็คือใบใหญ่สุดเลยครับโคปาลิเบอร์ตาเดเลสนะครับยังไงครับช่วงเช้าครับ เจ็ดโมงครึ่งครับคุณภาพของเจ้าบ้านมีดีกว่าหนึ่งประตูมีแน่นอนแล้วก็คงจะกอดคอกันเข้ารอบต่อไปสำหรับทีมใหญ่ๆอย่างฟอร์ตาเลซ่าครับวันนี้ให้มองครับเจ้าบ้านอย่างฟอร์ตาเลซ่าครับลีกจากบราซิล ขอให้พี่น้องโชคดีครับ